แก่คณะสงฆ์ และขอเจริญพร ทั้ง นายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะ แล้วก็ ท่านประธานสถานการศึกษา กำนันด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ เอาว่าฉัน ตั้งแต่เกิดเพิ่งมาวันนี้ จึงไม่รู้จักหมด ก็ผอ.จาก โรงเรียนรัชไม่ใช่รัชดา ฉวางรัชดา มาต้อนรับโดยอบอุ่นนะท่านนะ วันนี้ได้ยินนักเรียนเขาต้อนรับแบบชื่นใจเลย ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะ accent ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราหลับตานึกว่าฝรั่งมานะแม่มไหนมา มันต้องอย่างนี้สิ ลูกสาวเป็น เรียกว่าอภิชาตบุตรก็ได้ เจ้ากูมาได้ยัง ไหนอะ ยังมาไม่ถึงเหรอ อ๋อนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นยืนอยู่ตรงนั้นนะโยม อ้าวตบมือต้อนรับหน่อย ลูกสาวคนนี้นี่ยอดกตัญญู พออาจารย์เจริญนี่ อายุมากขึ้น ท่านก็อยากจะบวช แต่ไปไปมาก็กลับมาบวชที่วัดรังสี ฉันก็โอเคท่านเป็นผู้ อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ขออยู่ให้ดีก็แล้วกัน อยู่ๆลูกสาวคนนี้ ก็บอกว่าจะพาหลวงพ่อไปหาหมอ ก็ดีอะ เสร็จแล้วพามาถึงวัดชลประทาน ยอดคนนะ ไม่ต้องบอกว่าหลวงพ่อพา หลวงพ่อเจริญมาอยู่หลวงพ่อก็ไม่ต้องบอก มันมี เขาเรียกว่าจิตกตัญญูสูง ก็เลยอยู่วัดชนไป ก็เลยบอกหนู เธอ พาพ่อเธอกลับบ้านที มาดูโรงเรียน นางเอื้อยวิทยา มาเห็นแล้วนี่ก็โรงเรียน เรียกว่าใครมีลูกมีหลานนะเอามาเรียนนะ บรรยากาศก็สวยงาม สิ่งแวดล้อมนี่ก็เรียกว่าเอื้อต่อ การให้ออกซิเจนแก่เราได้ทั้งวันนะ ที่พอมาอยู่เนี่ยก็มีผอ.เข้ามาใหม่ ผอ.กิติพงษ์เนี่ย นารนองเนี่ยเป็น ผู้ที่ผ่านการบวชเรียนมาด้วยนะเนี่ย นั้นเมื่อผ่านการบวชเรียนเนี่ยรู้ทั้งสองด้าน ด้านจิตใจที่เป็นไปเพื่อพัฒนาคน ก็สามารถที่จะรู้และเข้าใจ ด้านที่เพิ่มความรู้ ให้แก่นักเรียนเนี่ย ท่านก็พัฒนามาจนตัวเองมาเป็นผู้อำนวยการ ทีเมื่อมาเป็นผู้อำนวยการ ความพร้อมมีแล้ว แล้วก็เห็นเมื่อกี้ เห็นครูบาอาจารย์ ที่ไปต้อนรับ แสดงว่าโรงเรียนนี้ พ่อแม่พี่น้อง ไว้ใจได้ เพราะครูบาอาจารย์แกไม่ใช่เพียงแค่มา ฝากงานไว้ชั่วคราว ดูไม่ใช่ชั่วคราว เรียกว่าเป็นคนที่มีใจ เป็นครูแล้วก็รักโรงเรียนนี้ บางคนก็ ดูอายุไม่น่าจะ ต่ำกว่า 25 นะ แสดงว่ามีฐานของคำว่า ตั้งรากฐานให้มั่นคง ดังนั้นโรงเรียนเนี่ยถ้ามีครู ที่มั่นคง มีอาคารสถานที่ เหมาะในการจะให้อำนวยความสะดวกแก่การสอนการเรียน แล้วก็มี ผู้อุปถัมภ์เนี่ย ท่านประธานสถานการศึกษา ผู้ใหญ่บ้านกำนัน เราเห็นภาพแล้วรู้สึกได้เลยว่าโรงเรียนนี้ต้องไปรอด ทีนี้การจะไปรอดได้สูงก็ต้องยอมรับว่า ครูอาจารย์กับเด็กต้องร่วมมือกัน ที่จริงอาจารย์เนี่ยทำหน้าที่สองอย่าง นักเรียนก็ทำทั้งสองอย่างแล้วไปรอดนะ ขอฝากครูฝากอาจารย์ว่าเรา มาตั้งกติกาว่า ครูเนี่ยมีทำหน้าที่สองอย่างคือแนะ สองคือนำ ส่วนลูกศิษย์ ถ้าคิดว่าตัวเองคือหวังความก้าวหน้า ก็ทำสักสองอย่าง คือทำแล้วตาม ถ้าครูแนะ เธอทำ สำเร็จครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าครูนำแล้วศิษย์ตาม ยอดเลย อยู่ตรงไหนไม่สำคัญ อย่าคิดว่านี่ พิปูนเนี่ยมันอยู่ปลายแดน ปลายแดนอะไรอ่ะ พอข้ามไปฝั่งนู้น ก็มีอำเภอพ้นเขาก็อำเภออีก พอไปทางนี้ทาง ไปสุราษฎร์ไปนี้ก็ผ่านตั้งกี่อำเภอ ตกลงว่าไอ้ตัวที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ปลายแดน ไม่ใช่เด็กตกขอบ ต้องปลุกทำความเข้าใจกันให้ได้ ว่าโชคดีขนาดไหน ที่นักเรียนตรงนี้โรงเรียนเข้ามาถึงบ้านนะ ถ้าเราโรงเรียนยิ่งไกลบ้านเท่าไหร่ เช้าขึ้นมาที่จะได้รู้จัก ชีวิตของพ่อของแม่ชีวิตของเราที่เป็นจริงไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราปัญหาใหญ่ก็คือ เรามีแต่ต้อนเด็กเข้าเมืองหมด ชนบทก็เลยว่างคน ต้อนไปไหนล่ะ ก็ต้อนเข้าโรงงาน ต้อนเข้าบริษัท ต้อนเข้าราชการ ที่จะต้อนเข้าครอบครัวนี่ไม่มีแล้ว ดังนั้นเราจะต้องตั้งฐาน ซึ่งปัจจุบันมีโอกาสเยอะเลยอ่ะ เช่นเราทำหลักสูตร ท้องถิ่นขึ้นมา หลักสูตรที่เป็นวิถีชีวิต น่าจะได้สร้างคนเพื่อสร้าง แผ่นดินตรงนี้และสร้างชาติ ท่านทั้งหลาย อย่าคิดว่า เราต้องไปนู่นแหละ ไปเรียน โรงเรียน นานาชาติ โรงเรียนสองภาษา และจึงสร้างคนได้ ท่าน เราที่นั่งตรงนี้ใครบ้างเรียน โรงเรียนนานาชาติยกมือหน่อย เนี่ยเป็นผู้เป็นคนกันทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยเราสร้างตัวกันมาด้วยฐานความเป็นชาติไทยเนี่ย เราสร้างกันมาได้ หลวงพ่อปัญญานุนอยู่ จังหวัดพัทลุง ท่านเอ๋ย พาฉันไปต่างประเทศด้วย เวลากรอกใบสตพ.เราก็ต้องกรอกว่า เราไปเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลหลวงพ่อ ฉันไม่ได้เป็นผู้ที่ไม่มีเกรดนะ เกรดดี ปริญญาโท แต่เวลาพอออกจากประเทศไทยหลวงพ่อช่วยดูแลฉันจนกระทั่งกลับประเทศไทย ภาษาอังกฤษท่านโอ้โห ยืนคุยเหมือนเราคุยภาษาไทยกันนี่แหละ
ถ่ายไม่ทันโอ้สังเกตดีหลวงพ่อทำได้สังเกตดี
และหุ่นท่านดีด้วยอ่ะ เราได้แต่ชั้นเรียนแต่ไม่ได้ความสามารถไป
ถ่ายไม่ทัน นั่น
ชั้นเรียนเราได้แต่ความสามารถไม่ได้ ฉันก็เขียนหนังสือมาหาครูบาอาจารย์ ที่โรงเรียนวัดโคกเมน
โอ้ลง
โรงเรียน เจริญมิตร ว่าขอช่วย
จะไปไหน
เปิดดวงตาให้ลูกศิษย์ด้วยเถอะ แล้วก็เขียนมาจนถึง มหาจุฬามหาวิทยาลัย
ต้องใกล้กัน
ว่าช่วยเปิดดวงตาให้เด็ก
เป็นที่ดู
ให้คนเรียนเถอะ เพราะว่าถ้าเรียนแล้วเราให้แต่ ชั้นเรียน น่าสงสาร พูดก็พูดเถอะ ฉันไปเรียนที่อินเดีย เพราะเกียรตินิยมไปเนี่ย คนที่นั่งได้เกียรตินิยมเนี่ย จะนั่งอยู่แถวหน้าใช่หรือเปล่า ไหนตรงนี้ใครได้เกียรตินิยมบ้างยกมือ อาจารย์เจียงไม่ยกอาจารย์เจียงอะ จะไม่มีเรานั่งแถวหลังอ่ะ แต่พอเราไปที่อินเดีย ห้องเรียนของเขาทำเหมือนกับนั่งอัฒจันทร์ เราก็นั่งข้างหน้า เวลาอาจารย์มาบรรยายที่นักศึกษา เลคเชอร์เนี่ย เราเห็นชัดเลยว่าเรานั่งต่อไปไม่ไหวแล้ว อาจารย์บรรยายไปเธอนี่ เขียน กระดาษเป็นเล่มๆมา แล้วก็ที่สุด กลายเป็นว่า เราในนั่งอมปากกา นั่งทำปากกาหมุน จบชั่วโมง แต่ของเขาไม่ใช่ ตามองครูต่อมองอาจารย์เขียนจนกระทั่ง1 ชั่วโมง สมุดหนึ่งเล่ม ของเรา1 ชั่วโมง สมุดกับปากกาเป็นไม้อะ ไม่มีโอกาสพบกัน ที่สุดฉันก็ต้องขึ้นไปนั่งข้างหลังเพื่อนั่งดูที่เขาทำกันอยู่อะ มือเขาไม่เคยนิ่งเลยอะ ไม่มีคำว่าเข้าไปห้องเรียนให้ครูเล่นละครให้เด็กนั่งดูไม่มี โอ้เห็นแล้วท่านเอ้ย เขาจึงเก่ง เราจึงไปไม่ได้เพราะเราได้แต่ชั้นเรียน เพราะฉะนั้นขอให้โรงเรียนนี้จงสร้างนักเรียน ให้ใครทั้งหลายมาดูงาน ท่านผอ.ต้องตั้งเป้าตรงนี้ ถ้าไม่ตั้งเป้าว่าฉันจะทำโรงเรียนนี้คนทั้งประเทศมาดูงาน เสียเวลา แต่มัวแต่ว่าโรงเรียนเล็ก โรงเรียนไกล แล้วไกลขนาดไหนเขาไปเรียนอเมริกาขึ้นเครื่องบินไปเสียเงินเท่าไหร่อ่ะ เขาไปจีนเขาไปขึ้นเครื่องบินเสียเงินเท่าไหร่อ่ะ เขาไปไหนต่อไหนตรงนี้อยู่ใกล้บ้าน สิ่งแวดล้อมไม่ได้เสียหายอะไร ปลุกกระแสให้นักเรียนและครูอาจารย์สร้างคนโดยที่เกิดพลังงานที่แท้จริง มียุคหนึ่งในบ้านเราเนี่ยเขาค้นหาปราชญ์ท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน มันอยู่ในชาวบ้านเนี่ย เอาอยู่มา เขาก็หาอีก หาว่าแผ่นดินไทยตรงไหนที่อากาศดีที่สุด นครถูก บันทึกไว้ในฐานะที่ใครไปใครมาก็จะอยู่ที่นคร ตรงนี้อากาศดีที่สุดบรรยากาศดีที่สุดนั่งเรียนตรงนี้ดูสิ ภูเขาไม่ต้องวาดนี่เห็นหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้ไหว้ภูเขา
บรรยากาศทั้งหมดนี้
คืนนี้ไหว้ภูเขานะ
เป็นการสร้างโอกาสให้กับครูและนักเรียนอย่าเป็นคนใจสอบ อย่าเป็นคนที่นั่งมองว่าเมื่อไหร่กูจะย้ายไปในเมืองกูจะย้ายไปนู่นย้ายไปนี้เกิดมาชาติหนึ่ง ย้ายไปไหนไม่สำคัญเท่ากับย้ายหัวใจตัวเองข้าพเจ้าจะปักใจอยู่ตรงนี้แหละ หลวงพ่อปัญญาท่านพอบวชเสร็จแล้วท่านก็อธิษฐานใจของท่านว่า ชาตินี้ทั้งชาติฉันจะขอเป็นพระทำงานพระศาสนาตลอดชาติ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง แถมชาติหน้ามีอีกฉันจะสึกมันสักชาติ ครูโรงเรียนนี้ขอให้จิตใจแข็งแรง เหมาะมากๆที่จะสร้าง ความก้าวหน้าของเด็ก เล็กแต่เล็กพริก โตก็ให้เป็นโตแบบช้างที่คู่พระบารมี ของพระราชา อย่าพยายามที่จะ ไปไหนแล้วอ่อนแอ ว่าเราเป็นโรงเรียนเด็กไม่กี่คน ฉันอยากจะบอกว่า โรงเรียนที่ข้างวัดปัญญานันทาราม โรงเรียนที่มันพัง ฉันนึกว่ามาวันนี้ในโรงเรียนคงพังหมดแล้ว เขาไม่ทิ้งกันหรอก ชาวบ้านแถวนี้ไม่ทิ้ง เขาเอาใจใส่ โรงเรียนที่อาจจะเก่าบ้างอะไรบ้าง ปรับ ทำให้เหมาะสม และพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะแล้วที่จะสร้างคน ก็ขอให้ทุกคนครูบาอาจารย์ที่มาวันนี้ได้พบแล้วทั้งครูทั้งนักเรียน เป็นการทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุด เป็นผู้ที่งดงามที่สุดแล้ว แล้วเชื่อเหลือเกินว่าเด็กที่เรียนทั้งหมดนี้ จะกลายเป็นนักเรียนที่ประกาศเกียรติคุณ ของอำเภอ ที่เรา สมัยไหนก็ตามเนี่ย อำเภอพิปูนเนี่ย เป็นที่ รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับ ตู้เย็นของพี่น้องนอกออกจากจังอำเภอนี้นะ ไปฉวางไปทานพอไปไหนนี่เหมือนกับห้องเย็นนะ เพราะทุกอย่างสมบูรณ์หมด มาเมื่อกี้ก็เห็นความสมบูรณ์ เชื่อมั่นว่าใครทั้งหลายก็จะหลั่งไหลมา วันนี้ก็มาหลั่งไหลเพื่อต้องการจะ เติมกำลังใจ ผอ.และ นักครูบาอาจารย์และนักเรียน จงได้รับรู้ว่าคนข้างนอก เขาอยากเห็นความสำเร็จของโรงเรียนนี้ แล้วต่อไปสำเร็จเท่าไหร่นี่ก็เดี๋ยวนี้ส่งไลน์ส่งเฟซง่ายนิดเดียว ให้ทุกคนรู้ว่าโรงเรียนนี้ได้พัฒนาไปถึงไหน จนกระทั่งเขารู้สึกว่าต้องไปที่โรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้มีการพัฒนาสร้างคนอย่างไร อามาก็ขออนุโมทนา แล้วเราก็จะ เสริมหนุน ให้ครูบาอาจารย์ได้คล่องตัว ในส่วนที่จะไปเบิกเอา จากงบประมาณไม่ได้ เราก็จะมาช่วยกัน ทราบข่าวว่าจะมีการปรับปรุงอาคารเก่าๆให้พร้อมใช้งาน เชื่อว่าทุกท่านมาเห็นแล้ว ก็คงจะได้ เป็นส่วนหนึ่ง ของคำว่าสร้างชาติโดยผ่านเด็ก วันนี้เราได้ พบ ว่าทุกท่านที่มา จาก โรงพยาบาลภูมิพล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่ โรงพยาบาลของทหารอากาศ วันนี้ก็มีตัวแทน อดีตเจ้ากรมคือคุณหมอวรงค์ ลาภานันท์ขอยืนให้ทุกท่านได้ ทราบหน่อยว่านี่น้ำใจมาจาก จบจากนี้แล้วไปเข้า วิทยาลัยพยาบาลได้นะมาดูนะเนี่ย นั้นขอ เจริญพรผอ.บางออน แล้วนี่ผอ.อาจารย์เจียงด้วยยืนสองคนเป็นคู่กัน เนี่ย คนหลังเนี่ยทอดผ้าป่าเมื่อวานได้ตั้งล้านกว่าวันซืนเนาะวานเมื่อวานนี้นะ ใครๆพร้อมจะสนับสนุนเพราะว่าการให้การศึกษาเนี่ย เท่ากับว่าสร้างชาติโดยผ่านเด็กนะ ท่านทั้งหลายที่มาวันนี้ ไม่มีสร้างชาติไหนที่ดีเท่ากับสร้างชาติโดยผ่านเด็ก แล้วเราก็ ยังมี ชาวสปสช. คือนายแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ เชิญท่านนี่ แทนท่านเลขาธิการนายแพทย์จเด็จ มาร่วมกันมาคณะมาก่อนฉันจะด้วยวันนี้ ขอบใจที่มาต้อนรับฉันนะ แล้วจากวัดชลประทานก็มีตัวแทนที่ สำคัญมาก นั้นก็คือคุณโยมอารีเนี่ยมาไม่ได้ ก็เลยมอบให้กลุ่มของอบเชยซึ่งเป็นแม่ครัวของวัดชลประทาน เชิญยืนขึ้นแม่ครัวกี่คนยืนตรงนั้น นั้นท่านดูแล้วสบายใจได้นะ ถ้าว่าแวะไปวัดชลประทานแล้ว ไม่ต้องถามว่าอาหารอร่อยหรือไม่อร่อย ดูหุ่นก็รู้แล้ว แล้วก็ผู้อุปถัมภ์สำคัญวันนี้นะ ก็คือคุณโยมกุหลัน สวัสดีค่ะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เนี่ยดูตรงนี้พอเนี่ยจะไปดูที่โรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลตอนนี้ของ โรงพยาบาลพระยุพราชเนี่ย ก็สร้างมานานก็เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็นอกจากนั้น ผู้ที่ เดินทางร่วม ที่อยากจะให้ทุกท่านได้รู้ ฉันตอนแรกว่าโอ้ยจะมาไหวเหรอ คุณโยมสายสัมพันธ์ ถ้าใครรู้จักคำว่า เสถียรธรรมสถานแม่ชีสันสนีธรรมสุขเนี่ย นี่คือพี่สาว นั้นแม่ชีจากไปแต่พี่สาวดูแล ต่อไม่มีคำว่ากระทบกระเทือนนอกจากเราขาดคนที่เก่งเราอยากให้ได้ ทั้งหมดของพี่น้องสปสช.ยืนให้พี่น้องที่นี้ได้ทราบว่านี่น้ำใจได้เดินทางกันมาแบบ ยกทีมกันมาเลยท่าน สปสช.เนี่ยก็คือศูนย์สุขภาพ แห่งชาติใช่ไหม ฮะ นี่ศูนย์เนี่ยสำคัญมากท่าน ที่ดูแลท่านเอาบัตรไป โรงพยาบาลแล้วก็สามารถที่จะ รับการดูแลได้ดี นี่คือ ผลงานของกลุ่มนี้ เขาดูแลทั้งประเทศเลย นี่คืองานของเรา ไหนที่มาจากวัดชลประทาน ผ่านเครื่องบินยืนทั้งหมดเลย ที่มาโดยเครื่องบิน และขอให้พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างถิ่นปรบมือให้พี่น้องที่อยู่ในถิ่นนี้หน่อย ก็เรียกว่าเราได้ มาพบ กัลยาณมิตรกัน ใครเดินทางไปกรุงเทพก็รู้ว่ากรุงเทพมีที่อยู่ก็ท่านไปพักผ่อนตามอัธยาศัย ไม่มีที่พักที่ผ่อนก็ไปได้ พยายามหาเบอร์โทรศัพท์ไว้ เสร็จแล้วเวลาก็โทรไปแกก็ไม่โทรไม่รับ เราพร้อมจะรับวัดชลประทานนี่มีความสะดวกพร้อมในการที่จะได้ช่วยกัน ดูแลรักษา วันนี้เราใครที่ ยังไม่ได้ร่วมบุญนะ ก็ร่วม เอาอย่างนี้ว่าเรามีการ เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนทั้งคนที่อยู่ที่นี้ทั้งคนที่มาจากต่างถิ่นนะเดี๋ยวรวมกัน เพื่อช่วย ดูแลโรงเรียนนี้ ให้ได้รับความสะดวกในสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้นักเรียนได้ กระหายอยู่ว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนฉัน ให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครูบาอาจารย์ใครก็ตามฉันรักคำสอนหลวงพ่อเรื่องคำว่าหนึ่ง อย่าลืมบ้านเกิด เดี๋ยวนี้เราออกไปแล้วไม่กลับนะลืมบ้านเกิด สองโรงเรียนเก่า ขออย่าให้โรงเรียนเราต้องกลายเป็นโรงเรียนที่ถูกทอดทิ้งจากคนที่เคยได้รับดูแล และ สุดท้ายคือวัดเรา เนี่ยดูดีมากเลยตรงนี้อยู่ใกล้กับวัดกับวา ครูบาอาจารย์ควรจะต้องมีกิจกรรมร่วม อย่างน้อยเด็ก ของเรา ในรอบ1 ปี ไปช่วยอาสาทำความสะอาดวัดให้ได้สักคนละ1 ครั้งต่อปีก็ยังดี ให้วัดรู้สึกว่าสะอาด ท่านนายกช่วยประสานงานด้วยนะ เราเป็นคนท้องถิ่นเนี่ยดูว่าบ้านเราอย่าให้สกปรก ให้ไปเขียนคำขวัญก็ได้ว่าวัดเรานั้นจะสะอาดเราช่วยกันกวาดเราช่วยกันถู วัดเรานั้นจะน่าอยู่เราช่วยกันถูเราช่วยกันกวาด อย่าคิดว่าวัดเป็นของพระ พระเป็นผู้ให้อำนวยความสะดวกแก่คนส่วนรวมถ้าโรงเรียนจะมีความจำกัดตามโรงเรียน ถ้าบ้านเรือนก็จำกัดของบ้านเรือนแต่วัดเนี่ยมันเป็นที่ เอื้อต่อคำว่าชาวพุทธไม่ต้อง เข้าสู่กระบวนการเศรษฐกิจที่เรียกว่าแปลงทรัพย์สินเป็นเงินนะ ไม่ต้องแปลงทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าต้องรักษาไว้ดูแล แล้วอย่างน้อยเด็กของโรงเรียนเรา ต้องมี เสียงสวดมนต์ให้ติดตัวไปอย่างน้อย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้ติดตัวได้เลย แล้วก็ฝากหลวงพ่อเจ้าวาดว่าประเมิน ใครสามารถสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ได้ ประกาศเลย ให้เป็นเด็ก ที่มี ทั้งภูมิรู้ เรียกว่าวิชาและจรณะของอำเภอเรา ก็ควรจะได้มีสิ่งเหล่านี้ทำ ก็ขออนุโมทนา ที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความหมายว่าเรียบร้อยดีงาม แล้วดูสิ สมเป็นโรงเรียนที่เอาลูกหลานมาเรียนได้ เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับให้พี่น้องทั้งหลายได้ สิ่งที่อิ่มท้องกลับไปอีกนะ มาใต้ครั้งนี้ฉันว่ากลับบ้านเนี่ยต้องไปชั่งน้ำหนักนะ เพราะลืมตัว ก็ต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่พิธี การถวายผ้าป่า ก็ไหนๆฉัน พาพวกเรามาแล้วเขาจำเลขยาก แล้วรู้สึกว่าจะไปหายุ่งกับเรื่องสองตัวข้างหลังนี่แหละ ก็เลยไปต้องการจะเอากี่ตัวก็ว่าไป ฉันก็เลย พระครูประหลัด อ๋อเติมอีกเหรอ เติมเท่าไหร่นี่เนี่ย เติมอีกนี่ ถวายเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณสมชาย สวทานุภาพ ใครอ่ะ อ๋ออุทิศให้ผู้ที่รับไปแล้ว ดูสิ เช็คกี่ล้านอ่ะ ท่านพระครูมานะไปนับ เอาว่าขาดเท่าไรพวกเราจะได้จำเลขกลมๆก็คือ ล้วงในย่ามต่อ ล้วงพวกเราอย่าล้วงไม่ดี ยังไปอีก โรงพยาบาลพรุ่งนี้ ก็เลยให้จำไป500,000
ทุกคนอนุโมทนาพร้อมกันสาธุสามครั้งครับ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา